สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนี้ วี พี หนึ่งตัวนะครับ เราเสียนะแต่ไม่เป็นไรนะเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เรามีทีเด็ดตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันเลยครับลีกลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างเรอัลเบติสนะครับเจอมายอร์กานะครับผมฟันธงนะครับต่อเรอัลเบติสนะครับผมส่วนคู่ที่สองนะครับไปกันที่ลีกกันโซเซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับเจอซันเซาโลนะครับผมฟันธงนะครับให้ลองซันเซาโลนะครับผมส่วนคู่ที่สามนะครับคู่ระหว่างบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างบาเยิร์นเจอ กอเทอร์เฟียนะครับผมฟันธงให้ลองกอเทอร์เฟียนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเราก็อยู่ที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนเดิมนะคู่ระหว่างไลป์ซิกเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผมฟันธงนะครับต่อไลป์ซิกนะครับ วี พี หนึ่งตัววันนี้นะครับที่ชอบมากๆเลยนะครับคือไลป์ซิกนะครับผมใครที่ชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจารย์ต๊ะผีแดงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ